สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องพลอย Extremer และวันนี้เราก็จะมาให้อาจารย์ของเรานั้นวาดรูปบนห่วงยางจะเป็นยังไงไปดู อย่างแรกอาจารย์บังไก่ของเราเขาก็จะเริ่มวาดวงกลมสองวงลงไปบนห่วงยางนะทุกคน นี่เลยพอเขาวาดวงกลมเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน ดูกันว่าเขาจะวาดอะไรกันต่อ นี่เลย หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์บังไก่ของเราเขาวาดเป็นขีดขึ้นมาข้างบนนะทุกคนเหมือนจะเป็นหน้ายิ้มหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าต้องดูไปก่อน แล้วอาจารย์บังไก่ของเราเนี่ยเขาก็ทำการวาดแง่งออกมาสองอันระหว่างขีดครึ่งวงกลมนะ แล้วก็วาดลงมาเหมือนจะวาดเป็นโครงไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน นี่เลยเขาก็วาดมาเป็นแง่งสองฝั่งนะทุกคน นี่แล้วก็วาดลากลงมาต่ออาจารย์บังไก่ของเรานี่เขาก็วาดแบบด้วยความ professional ตอนนี้ทุกคนน่าจะพอดูออกกันแล้วว่ามันคืออะไร และอาจารย์บังไก่ก็เริ่มถมสีลงไปแล้ว เสร็จแล้วนะทุกคนก็ออกมาเป็นผีน้อย ซึ่งอาจารย์บังไก่ของเรานี่เขาก็เริ่มที่จะวาดตัวถัดไปแล้ว และอาจารย์บังไก่ของเราเนี่ยเขาก็เริ่มวาดขีดลงมานะทุกคน แล้วก็วาดเป็นซี่ซี่อะไรก็ไม่รู้ จากนั้นเนี่ยเขาก็วาดข้างล่างให้คู่กับข้างบนนะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นตามจินตนาการของอาจารย์บังไก่ของเราอะเนอะ แล้วเขาก็วาดวงกลมสองอันนะทุกคน แล้วก็วาดขีดข้างบนวงกลม ระหว่างวงกลมสองอัน ซึ่งเราคิดว่านี่น่าจะเป็น ตาแล้วก็หัวแล้วก็ปากนะทุกคน แล้วเขาก็วาดเป็นแขนออกมาอีกสองข้างนะทุกคน น่าจะเป็นแขนแหละ แล้วก็วาดลำตัวมีขาด้วย ซึ่งมันออกมากลายเป็น สัตว์ประหลาด ใช่ไหม มันคือตัวอะไรอ่ะทุกคน แล้วก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าเกิดใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ เลยก็เสร็จแล้วออกมาเป็นสัตว์ประหลาดน้อย ซึ่งอาจารย์บังไก่เป็นคนวาดเอง ต่อไปแล้วก็จะวาดตัวถัดไปกันเลย นี่เลยนะทุกคน แล้วอาจารย์บังไก่ของเราเนี่ยเขาก็เริ่มวาดขีดออกมาขีดหนึ่ง แล้วก็วาดเป็นครึ่งวงกลมที่ดูไม่ใช่วงกลมเลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แล้วเขาก็วาดวงกลมจิ๋วๆข้างในครึ่งวงกลมอันนั้นอีก ซึ่งครึ่งวงกลมอันนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ใช่ครึ่งวงกลมเลยนะ นี่เลย แล้วเขาก็ระบายสีเข้าไปอีก แต่ว่าเขาไม่ระบายตรงที่เขาวาดวงกลมจิ๋วๆอันนั้นไว้ นี่ พอระบายเข้าไปแบบนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อนะทุกคน นี่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจารย์บังไก่ของเราเนี่ยเขาก็วาดรูปจนใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน เย้เย้เย้ นี่เลยเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นขวดน้ำยาวิเศษนะ ต่อไปนี้ และจากนั้นเนี่ยอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็จะเริ่มวาดรูปต่อไปเลย นี่นะทุกคนและอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็จะเริ่มวาดต่อเลยนะ นี่เขาก็จะเริ่มวาดจากเป็นวงกลมก่อนนะทุกคนนี่ก็เป็นวงกลมที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เขาก็วาดวงกลมมาแล้วนะทุกคน นี่เลย จากนั้นเนี่ยเขาก็จะวาดต่อนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะวาดอะไรอีกแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้นั่งดูเขาวาด นี่เลยก็คือแบบเราก็ไม่รู้อีกแล้วนะว่าเขาจะวาดอะไรทุกภาพเราก็ไม่รู้เหมือนเดิม เขาก็วาดไปขีดออกมานะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันเป็นขีดที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ตรง เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันตรง นั่นแหละ เนาะ คงจะไม่งงหรอกนะ โอ้เขาวาดเป็นขีดสองอันที่มีวงกลมอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ทำให้เส้นมันหนาขึ้น อืม แล้วก็วาดกะระยะข้างล่างอีก โอ้ดูตัวไรอ่ะ มันคือตัวไร นั่นน่ะมันคือตัวอะไร แล้วเขาก็ถมสีใส่เข้าไปข้างในเลย แล้วก็วาดขีดข้างล่างกับข้างบนนะ ตอนนี้อาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็เริ่มวาดขีดออกมาเยอะมาก แล้วก็ถมสีเข้าไป แล้วเขาก็ขีดเส้นระหว่างขีดนะทุกคน แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งเลย ซึ่งตอนนี้ทุกคนน่าจะเดาได้แล้วมันคือตัวอะไร ซึ่งเราก็จะบอกเลย มันก็คือ ค้างคาว ซึ่งค้างคาวเนี่ยมันก็จะอยู่ในที่มืดใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นที่มืดเหมือนกันแหละ สว่าง และจากนั้นเนี่ยอาจารย์บางไก่ของเรานะ เขาก็จะต้องวาดหัวข้างบนค้างคาวว่าค้างคาวมันจะมีหูใช่ไหม เขาต้องวาดหูมันข้างบนให้มันแหลมๆมาเนาะ สองข้าง แล้วก็ออกมาเป็นค้างคาวเสร็จสมบูรณ์ และอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยก็จะเริ่มวาดรูปต่อไปกันเลย อาจารย์บางไก่ของเราเขาก็เริ่มจากวาดเป็นเส้นหยักๆลงมาจากข้างบนมาข้างล่างนะ แล้วเขาก็วาด เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่าง แล้วก็มีกิ่งอีกฝั่งนึงน่าจะทำเป็นเหมือนรูปร่างมันคล้ายๆสายฟ้านะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สายฟ้าใช่ไหม เพราะมันดูเป็นต้นๆ เออ มันจะเป็นต้นไม้ น่าจะเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบเลยนะทุกคน เพราะว่าเนี่ย ฤาษีเขาก็ระบายออกมาให้มันเป็นกิ่งก้านใช่ไหมทุกคน อาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็ใช้ความสามารถระบายออกมาให้มันดูเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นต้นไม้ได้ นี่เลย มันก็ออกมาเป็น เป็น เป็น ต้นไม้แสนสวยงามนะทุกคน ซึ่งนี่เลยอาจารย์บางไก่ของเรานี่เขาก็เป็นคนวาดเองนี่ออกมาแล้วเป็นต้นไม้ สวยไหมถ้าเกิดสวยเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ด้วย เย้ๆค่อนข้างสวยเลยทีเดียวออกมาเป็นต้นไม้ และอาจารย์บางไก่ก็จะเริ่มวาดรูปต่อไปเลย นี่นะแล้วอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็วาดเป็นวงกลมมาก่อนเลย แล้วพอวาดเป็นวงกลมเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็ทำการถมสีเข้าไปเก็บรายละเอียดแล้วก็วาดเป็นแง่งออกมานะทุกคนเขาวาดออกมาหลายแง่งมาก ตอนนี้ก็มีหกแง่งแล้ววาดอีกเพิ่มเป็นแปดแง่ง ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือ แมงมุมนะทุกคนว่าแมงมุมเนี่ยมันก็จะมีแปดขาใช่ไหมใช่เปล่า แมงมุมมีแปดขา นี่วาดเสร็จแล้ว อาจารย์บางไก่ของเราเขาก็จะเริ่มวาดรูปสุดท้ายแล้ว รูปสุดท้ายนะทุกคน นี่นะทุกคนอาจารย์บางไก่ก็เริ่มจากการวาดขีดลงมาก่อน แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับเครื่องหมายบวกนะ และตอนนี้เขาก็ขีดมาอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าเขาจะทำเป็นรูปดอกจัน ดอกจันที่อยู่ในอ่าภาษาไทยอะที่ที่ไอเดียไม่น่าใช่แหละไอนี้แหละเขาก็วาดมาเป็นเส้นเชื่อมต่อกันระหว่างเส้นแต่ละเส้นนะ ให้มันเป็นเหมือนรูปวงกลม ซึ่งเราก็จะมาใบ้กันนะทุกคนก็คือไอ้รูปเนี้ยก็มีความเกี่ยวข้องกับรูปที่แล้วเลย เพราะว่ารูปนี้เนี่ยก็เป็น เป็นไม่ยังไม่เฉลยตอนนี้ แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับรูปแมงมุมนะทุกคน แต่ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวรออาจารย์บังไก่ของเราเนี่ยเขาวาดเพิ่มไปก่อนนะ แล้วก็จะมาบอกกันว่ามันคือตัวมันคืออะไร แต่บอกไว้ก่อนเลยให้ทุกคนคิดไว้ในใจเลย มันเกี่ยวข้องกับรูปที่แล้ว นี่เลยเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้อง ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มมองออกกันมากแล้ว นั่นก็เป็น เป็น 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 ที่อยู่อาศัยของแมงมุมนั่นเอง นั่นก็คือใยแมงมุมนะทุกคน ซึ่งเนี่ยใยแมงมุมก็จะเป็นสิ่งที่แมงมุมใช่ไหมเขาก็อยู่อาศัยกันแมงมุมชอบอยู่อาศัยในแม่ใยแมงมุมในหยักใยอะไรของมันนั่นแหละ เออแต่ก็แต่ว่าอาจารย์บางไก่ของเราเนี่ยเขาก็สามารถวาดออกมาให้มันดูสมมาตรและสวยงามได้นะ นี่นะทุกคนก็มาดูโดยรอบห่วงยางให้ชัดๆนะ นี่เลยโดยทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือของอาจารย์บังไก่นั่นเอง นี่เลย ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง พลอย Extremer ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคน วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย